สวัสดีค่ะครูปุ๊กจุฬาลักษณ์เกศโสระนะคะ วันนี้ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้วันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ก็คือ ใบงานชุดที่ 2 แล้วนะคะ ใบงานชุดนี้นะคะ ใบงานชุดที่ 2 นี้เป็นเรื่องการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนค่ะ ใบงานนี้เป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ เราใช้เรียนวันที่ 13 สิงหาคม 2564 นะคะ ตัวชี้วัดหรือวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้เรื่องนี้ก็คือให้เด็กๆสามารถแสดงลำดับขั้นตอนการทำงาน หรือแก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้ภาพ สัญลักษณ์ หรือข้อความนะคะ ตรงนี้ก็คือการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา ในส่วนนี้มีขั้นตอนดังนี้ 1. การบอกเล่านะคะ การบอกเล่าก็คือการอธิบายขั้นตอนด้วยคำพูด หรือข้อความ 2. การวาดภาพค่ะ การวาดภาพก็คือการอธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหาด้วยรูปภาพ มีข้อดีก็คือสามารถเข้าใจได้ง่าย เห็นขั้นตอนชัดเจน ต่อไปนะคะ ที่เราจะพูดกันต่อไปนี้ก็คือให้เด็กๆแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยใส่หมายเลข 1 ถึง 6 เพื่อเรียงลำดับกิจวัตรประจำวันนะคะ เรียงลำดับกิจวัตรประจำวันอย่างไร คุณครูมีรูปมาให้เด็กๆ 6 ภาพนะคะ มีตื่นนอน อาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน ขึ้นรถโรงเรียน รับประทานอาหาร แต่งตัวนะคะ จากนั้นอันดับแรกที่เด็กๆควรจะทำก็คือเมื่อดูภาพเสร็จแล้ว ให้เรียงลำดับว่าภาพไหนเกิดขึ้นก่อน หรือเกิดขึ้นในอันดับแรกก็คือหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งเราทำอะไรคะ หมายเลขหนึ่งเราตื่นนอน เราก็ใส่หมายเลขหนึ่งลงตรงนี้ตื่นนอน เมื่อตื่นนอนเสร็จแล้วเราทำอะไร ตื่นนอนเสร็จบางคนไปอาบน้ำเลย แล้วค่อยแปรงฟันได้ไหมก็ได้ ทีนี้นักเรียนเลือกนะคะ เรียงตัวเลขเรียบร้อยแล้วหนึ่งนักเรียนบอกว่านักเรียนตื่นนอน นักเรียนก็เอาคำว่า ตื่นนอนตื่นนอน ตื่นนอนมาเติมในช่องหมายเลขหนึ่งเนี่ย อันนี้คือหมายเลขหนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งฉันตื่นนอนแล้ว ต่อไปหมายเลขสองทำอะไรดีนะขึ้นรถโรงเรียนเลยหรือเปล่า หรือแต่งตัวหรือรับประทานอาหาร นักเรียนก็เลือกดูนะคะ หมายเลข2ถ้านักเรียนบอกว่านักเรียนล้างหน้าค่ะคุณครูหนูล้างหน้า นักเรียนก็ใส่หมายเลข2ตรงนี้ แล้วนักเรียนก็เอาข้อความล้างหน้า มาใส่ตรงนี้หมายเลข2ล้างหน้า ตอนนี้เราล้างหน้าแล้วนะ ล้างหน้าเสร็จอะไร ล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็แปรงฟัน ใช่ไหมคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 เด็กๆทำอะไรเอ่ย ล้างหน้าแปรงฟันคุณครูคะหนูอาบน้ำค่ะ หนูก็ใส่หมายเลข 3 ลงตรงนี้ แล้วก็เอาข้อความคำว่าอาบน้ำเนี่ยมาเติมตรงนี้หมายเลข 3 อาบน้ำ คุณครูขออนุญาตอธิบายถึงแค่หมายเลข 3 นะคะ หลังจากนั้นหมายเลข 4 หนูอาบน้ำเสร็จแล้วหนูจะทำอะไรให้เด็กๆเอาตัวเลขไปเติมใส่ในช่องที่ว่างที่เหลืออยู่นะคะ อันนี้เป็นการอธิบายใบงานที่ 1 นะคะ อันนี้เราจะเป็นขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยใช้รูปภาพนะคะ ตอนนี้รูปภาพแล้วมันเข้าใจง่ายขึ้น เพราะเราเห็นภาพของแต่ละขั้นตอน เราแค่เรียงลำดับขั้นตอนนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป ใบนี้ตัวชี้วัดป.1/2 อยู่ในส่วนของขั้นตอนการทำงานแล้วก็การแก้ปัญหาอย่างง่ายเหมือนกัน เมื่อสักครู่เราใช้ภาพไปแล้ว ต่อไปนี้เราจะเมื่อสักครู่เราใช้ภาพกับข้อความนะคะ ข้อความก็คือข้อความที่เราเขียนไป ตอนนี้เราจะใช้สัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ก็คือการนำเครื่องหมายมาแสดง แทน สิ่งที่ต้องการสื่อความหมาย อย่างเช่น โจทย์ข้อนี้คุณครูกำหนดภาพให้ แล้วให้นักเรียนหาผลลัพธ์ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้ถูกต้อง หายังไง สัญลักษณ์ที่คุณครูกำหนดให้ก็คือรูปแมว ถ้าเป็นรูปแมวดำ ถ้านักเรียนเห็นรูปแมวดำ แมวดำจะมีค่าเท่ากับ 1 แมวดำมีค่าเท่ากับ 1 ถ้าเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้มีรูปหัวใจ จะมีค่าเท่ากับ 2 แล้วถ้าเป็นพี่หุ่นยนต์มีเสาอากาศ 1 เสาตรงนี้ พี่เขาจะมีค่าเท่ากับหมายเลข 3 ถ้ามี2เสาล่ะคะ 2 เสาจะมีค่าเท่ากับหมายเลข 4 เพราะฉะนั้นนักเรียนดูภาพเป็นหลักนะคะ ภาพในที่นี้ก็คือสัญลักษณ์ที่คุณครูกำหนดให้ เด็กๆรู้แล้วว่าสัญลักษณ์ในแต่ละข้อมีค่าเท่าไหร่ ให้นักเรียนเอาสัญลักษณ์ไปเทียบดู เนี่ย1เสานะ พี่คนเนี้ย หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์มีเสาอากาศ1เสา มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับหมายเลข3ทีนี้ บวกใส่เครื่องหมายบวกไปนะคะ หุ่นยนต์ที่มีรูปหัวใจเนี่ยรูปหัวใจ หุ่นยนต์ที่มีรูปหัวใจ มีค่าเท่ากับ 2 เพราะฉะนั้น 3 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 5 เราก็ใส่หมายเลข 5 ลงในช่องนี้ โอเค ได้ไหมคะ ต่อไป ต่อไปข้อที่ 2 พี่แมวดำ พี่แมวดำนะคะ พี่แมวดำมีค่าเท่ากับเลขอะไรเอ่ยเนี่ย
หนึ่ง
พี่แมวดำมีค่าเท่ากับหมายเลข
หนึ่ง
1 พี่แมวดำมีค่าเท่ากับหมายเลข1นะคะ อันนี้เครื่องหมายบวก อ้าว พี่แมวดำอีกแล้ว พี่แมวดำก็มีค่าเท่ากับหมายเลข1 เพราะฉะนั้น
ก็กลายเป็น
1 บวก 1 เราจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ
สอ ง
2เมื่อเด็กๆได้ผลลัพธ์แล้วนักเรียนทำไปเรื่อยๆมี 5 ข้อนะคะ ตอนนี้คุณครูพาเด็กๆทำถึงข้อที่ 2 แล้ว ให้เด็กๆทำต่อก็คือข้อที่ 3 4 แล้วก็ 5เสาสัญญาณ 1 สังเกตนะคะ สังเกตสัญลักษณ์เสาสัญญาณ 1 มีค่าเท่ากับหมายเลข 3 ใส่เครื่องหมายบวก 2 สัญญาณ อ้าว มี 2 เสา พี่คนนี้ 2 เสา 2 เสามีค่าเท่ากับหมายเลข 4 3 บวก 4 มีค่าเท่ากับ 7 เด็กๆก็เขียนเลข 7 ลงไป ข้อ 3 ข้อ 4 คุณครูจะให้เด็กๆทำเองนะคะลูก แล้วหลังจากนั้นทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆเขียนชื่อเด็กหญิงเด็กชายให้คุณครูด้วยนะคะ เด็กหญิงรักเรียน เพียร ศึกษา อันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะลูกไม่ต้องเขียนตามนะคะ ให้เขียนชื่อนักเรียนลงไปเลย เพียรศึกษาอยู่ชั้นป.1 ทับ นักเรียนอยู่ชั้น1ทับอะไร นักเรียนเขียนไปเลยนะคะ เขียนตัวเลข คุณครูจะเขียนว่าคุณครูอยู่ห้องป.1 ทับ2 เลขที่ 30 แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำใบงานสัปดาห์นี้ ตรงส่วนนี้จะเป็นขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์ อย่าลืมนะคะว่าสัญลักษณ์คือสิ่งที่เรากำหนดให้แทนสิ่งที่เราต้องการสื่อความหมาย เหมือนนักเรียนเอามือมาทำรูป mini heart นี่แหละค่ะ มันสื่อความหมายว่าเด็กๆรัก ใช่ไหมคะ เด็กๆมีความรักต่อบุคคลคนนั้น สำหรับวันนี้วิชาวิทยาการคำนวณเป็นการอธิบายใบงานทั้งสองใบเรียบร้อยแล้ว ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ